โอเคครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Bleach Soul Resonance อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาไต่หอคอยนะครับ ในที่สุดก็เปิดสักทีหนึ่งนะสำหรับหอคอยที่เป็นแบบหอคอย เรียกว่าหอคอยธาตุไหมนะครับ มันก็จะมีสายฟาดฟันนะครับ สายต่อยนะครับ สายทะลวงแล้วก็สายวิญญาณนะ เออ สิ่งที่ผมสังเกตอย่างหนึ่งเลยนะ คือมันจะมีบอกอยู่นะว่า เฮ้ย สภาพแวดล้อมเป็นยังไงเนาะ อ่า ตัวเนี้ย เมื่อโจมตี โจมตี combo นะครับ การโจมตีจะกระตุ้น damage support นะครับ เพิ่มเติมหนึ่งครั้งนะครับ ยิ่งจำนวน combo สูงเนี่ย damage ที่ตัวละครสร้างและ damage ที่ตัวละครได้รับเนี่ย จะยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับ อ่า แล้วก็จะมีในส่วนของตัว damage ที่ไม่ใช่สายทะลวงเนี่ย ศัตรูได้รับลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ตรงนี้เลยนะ แต่ว่านะครับ ถ้าเราดูกันจริงๆเนี่ย อ่ะ ก็คือแบบสาย combo ใช่ไหม ก็จะเป็นแบบตัวของสายทะลวงเนี่ย ส่วนมากมันจะตีแบบตี ตี ตี combo เนาะ เน้นตีไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นในส่วนของตัวอิชิดะ หรือว่าในส่วนของตัวอิคาคุนะครับ ที่แบบจะเป็นตัวที่เก็บ combo ค่อนข้างง่ายนะ แล้วก็มันก็จะมีบอกอยู่นะเนี่ยเห็นเปล่า มันก็นี่ มันก็จะรับ damage ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เนาะ นี่เห็นเปล่า ยิ่งไปด่านสูงๆเนี่ย ถ้าเราแบบไม่ได้ใช้ตัว damage ที่เป็น damage แบบสายทะลวงนะครับ มันก็จะทำให้เราตีได้เบาลงนะครับ มันก็จะผ่านยากขึ้นเนาะ อ่า แต่ว่านะครับ ตอนนี้คือผมเล่นน่ะ คือผมใช้อุราฮาร่าได้นะ เพื่อนๆสังเกตไหม ผมสามารถใช้อุราฮาร่าได้นะครับ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้นะครับ ตัวนี้ที่ไม่ใช่ damage สายฟาดฟันเนี่ยนะครับ ศัตรูได้รับลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เรามีทีมอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเรากดเล่นเนี่ย มันกดเล่นได้นะครับ มันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ที่มันเป็นสายเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่เป็นแบบสายฟรีเนี่ย ผมแนะนำว่าเราปั้นสายหนึ่งให้แบบสุดไปก่อนเลยนะครับ แต่ตัวหลักที่เราต้องมีเนี่ยคืออุราฮาร่าครับ ตัวอุราฮาร่าเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยเรา buff ได้ค่อนข้างดีนะ ถ้าเราไม่มีเนี่ยไม่ว่าทีมไหนก็แล้วแต่นะครับ มันจะทำให้เราเล่นยากนะ แล้วตัวอุราฮาร่าเนี่ยมันลงได้ทุกทีมเลยนะ เพราะว่าเราเอาไปจัดทีมที่เป็นสายวิญญาณ สายทะลวง สายต่อยพวกเนี้ย ยังไงก็ต้องใช้อุราฮาร่าครับ อืม นะครับ คือตอนแรกผมคิดว่า เฮ้ย เอ้า มัน มันน่าจะลงไม่ได้นะ เพราะว่ามันจะต้อง ต้องไปปั้นสายฟาดฟันมาเนาะ แต่ว่าถ้าด่านหลังๆเนี่ยนะครับ มันจะต้องใช้ตัว damage ที่เป็นสายฟาดฟัน แต่ว่าไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ในส่วนของตัว support เนี่ยนะครับ อย่างเช่น ถ้าผมเล่นเป็นสายทะลวงใช่ไหม ผมไม่จำเป็นต้องใช้ support ของสายทะลวงก็ได้ ผมใช้เป็นอุราฮาร่าเล่นก็ได้ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ทำ damage อะไรแรงขนาดนี้อยู่แล้ว มันเป็นแค่ตัวที่เอามา buff เนาะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย ยังไงนะ สายฟรีก็ต้องมีในส่วนของตัวอุราฮาร่านะครับ แล้วก็ในด่านช่วงแรกๆเนี่ย ตอนนี้คือผมเวล เวลเยอะไง มันก็เลยแบบทำให้ผมตีผ่านค่อนข้างที่จะง่ายนะ แต่ว่าอนาคตเนี่ยมันก็จะลด damage ผมไปเรื่อยๆนะ แต่ว่าถ้าใครที่แบบ เฮ้ย ปั้นตัวมาดีพอเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ย พอที่จะผ่านด่านได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เออ ใครที่แบบมีงบน้อยเนี่ย ผมว่าเล่นสายทะลวงเนี่ยค่อนข้างโอเคนะ อืม เพราะว่าสายทะลวงเนี่ยมันหาง่ายด้วยนะครับ บางคนแบบ เออ ได้ตัวมาใช่ไหม ก็โฮเซนนะครับ แล้วก็อิชิดะก็เล่นได้แล้วนะครับ แล้วก็หาอีกตัวนึงก็คือตัวของอุราฮาร่าเนาะ ก็มีแค่ไม่กี่ตัว เห็นเปล่า ถ้าคุณไม่มีอิคาคุ คุณสามารถใช้ในส่วนของตัวอิชิดะแทนได้ไง อิชิดะมันก็เป็นตัวนึงที่เก่งนะ เพราะว่า damage หลักๆก็จะขึ้นอยู่กับในส่วนของโทเซนเป็นหลักเลย อืม แต่ว่าตอนนี้คือการ์ดประจำตัวผมไปกดผิด <laughs> กดผิด เพราะว่าผมตอนนั้นผมเลือกไป ผมนึกว่ามันสุ่มไง แต่ที่ไหนได้มันแบบมันมีการันตีให้เราเลยเนาะว่า เฮ้ย สี่สิบใบเราจะได้การ์ดที่เราเลือกไว้ใช่ไหมล่ะ ผมไปเลือกของอุราฮาร่าทิ้งไว้ไง ผม ผมไม่ได้เปลี่ยนอ่ะ คือผมได้อุราฮาร่ามาสองใบเลยทีเนี้ย เออ ก็คืองงเหมือนกัน แล้วก็ถ้าเรานะครับเล่นตรงนี้เห็นปะ มันได้นี่ด้วยนะ สุ่ม สี่ถึงห้า ดาวนะครับ แล้วก็ได้ในส่วนของตัวเพชรมาด้วยนะครับ ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะดีนะ แต่ว่าถ้าถามว่ามันเทียบกับในส่วนของตัว Bleach Brave Soul หรือว่า Bleach อื่นๆเนี่ย ก็ถือว่า Bleach Brave Soul เนี่ยมันเล่นได้ทั้งวันเลยนะ เออ แต่ว่ามันก็เป็นเกมแนวญี่ปุ่นเนาะ อันนี้คือมันแบบอารมณ์แบบมันก็จำกัดการเล่นของเราอยู่ เพราะว่ามันมีพลังงานที่จำกัดเนาะ ปรับก่อน ปึ๊บ โอ้โฮ ผมกดไม่ค่อยโดนเลย <chuckles> ไม่ค่อยพลิ้ว เออ มันก็อยู่ที่ความพลิ้วของเราด้วยนะ ถึงแม้ว่าเราจะ damage ลดลงอะ แต่ว่าถ้าเราแบบเล่นเก่งๆ เล่นพลิ้วๆ ปึ้งๆๆๆ มันก็พอที่จะผ่านด่านได้อยู่ แต่อาจจะนานหน่อย แต่ว่าถ้าเป็นแบบว่าตัว damage ที่มันเป็นสายตรงสายอะ มันจะดีกว่านี้ มันก็พอที่จะผ่านด่านได้ อันนี้คือด่านแรกๆไง แล้วมันก็ได้นี่ด้วยนะ อันนี้เหรียญเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีนะ เอาไว้แลกของได้ นี่ เวลาเราเล่นเนี่ยครับ มันก็จะได้ใบสุ่มด้วยนะ ใบสุ่มเนี่ยรวมๆกันแล้วเนี่ยนะครับ ตัวเนี้ย อ่า ใบสุ่ม ถ้านับหอหลักด้วยนะ ใบสุ่มรวมกันเนี่ยนะครับ เกือบหนึ่งร้อยใบนะ จะเป็นใบสุ่มธรรมดาเนาะที่เราไปสุ่มตัวตู้ธรรมดานะครับ ห้าสิบห้าใบ แล้วก็จะเป็นใบสุ่มการ์ดอีก สี่สิบ ใบ เท่ากับว่า โอ้โฮ อย่างน้อยเราก็ได้ตัวละครหนึ่งตัวกับการ์ดหนึ่งใบอะนะครับ ถ้าเราแบบผ่านนะ แต่ว่าไม่ต้อง ไม่จำเป็นต้องผ่านให้มันเป็นแบบชั้นสุดท้ายนะ แค่การฝึกฝนเก้าเนี่ยนะครับ เออ สาม ห้า เจ็ด เก้า นะครับ มันก็เพียงพอแล้วนะ ต่อการที่เราจะได้ใบสุ่มเนาะ เพราะว่า อ่า ถ้ามันแบบ โอ้โฮ เนี่ย สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เนี่ย อาจจะ อาจจะยากใช่ไหม ถ้าเราแบบไม่มีทีมที่มันเป็น เป็นทีมที่เฉพาะหน่อยอะ เออ นะครับ เราอาจจะแบบแค่ชั้นเก้าเนี่ย เออ เราใช้แบบเป็นทีมที่เรามีอะ เราเล่นสายทะลวงอย่างเงี้ย หรือว่าเล่นสายอื่นๆอะ ก็ ก็ได้เหมือนกันนะครับ อืม เพราะว่าถ้าถามผมนะ damage สายฟาดฟันเนี่ย โอ้โฮ สายฟาดฟันจะเอาตัวไหนวะ <laughs> เออ ถ้าผมเล่นอุราฮาร่า เล่นเบียคุยะแล้วนะครับ ก็น่าจะต้องเอาเบียคุยะนี่แหละเป็น damage เนาะ อีกตัวหนึ่งก็อาจจะเอาเป็นยาจิรุนะครับ เอามา sup เนาะ อืม ก็อาจจะต้อง อาจจะต้องรอดูหรือว่า คือ damage ผมไม่มีไงนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นสายทะลวงผมก็มีอยู่แล้วใช่ไหม ก็จะเป็นในส่วนของตัวอิคาคุกับในส่วนของคานาเมะเนาะ แล้วสายต่อยผมก็มีแล้วไง ส่วนมากสายฟาดฟันผมยังไม่ค่อย ไม่ค่อยมีนะ สาย สายต่อยผมก็มีอยู่ สายวิญญาณก็ยังไม่มีเหมือนกัน อืม ก็ค่อยๆเล่นไปแล้วกันนะ ถ้าแบบ ถ้าใครที่แบบเป็นสายฟรีแล้ว อยากจะทำทีมมาเล่นตอนเนี้ย อิจิโกะมันออกไปแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าทำทีมสายทะลวงดีกว่า ถ้าจะเล่นโทชิโร่เนี่ยถามว่ามัน มันได้ไหมนะ มันก็ได้แหละ แต่ว่าเราจะพอสุ่มการ์ดเหรอ ถ้าเราแบบ เราไม่ได้แบบเติมขนาดนั้นนะเนาะ แล้วถ้า ถ้าเราแบบหมายถึงแบบคนที่แบบเริ่มมาเล่นนะ ถ้าเราเล่นจริงๆเนี่ยมันก็แค่ไม่กี่วันเนาะ ประมาณ สิบห้าวันไหม เออ ครึ่งเดือนแล้วก็เวลประมาณห้าสิบแล้วนะ ตอนนี้คือผมเล่นมากี่วันแล้ววะเนี่ย มันดูยังไง มันดูได้ไหมว่าผมเล่นมากี่วันแล้ว ผมก็จำไม่ได้ว่าผมเล่นมากี่วันแล้ว เออ เนี่ยแหละประมาณ สิบสี่สิบห้า วันประมาณนี้แหละ สิบหก วันปะ เออ ประมาณครึ่งเดือนอะผมเล่นมา ก็เวลห้าสิบ อันนี้ขนาดผมแบบว่าดองพลังงานนะ แล้วเพิ่ง เพิ่งมาใช้หลังๆนี่นะ ก็คือเวลห้าสิบเอ็ดแล้ว โอ้โห พลังงานหลังๆคือแบบ มันค่อนข้างที่จะคุ้มนะในการที่เราฟาร์มอะ เพราะว่าหลังๆมันใช้ของเยอะไง เวลาเราอัพตัวเงี้ย คือเนี่ยถ้าเราเวลประมาณห้าสิบอย่างเงี้ย มันโอเคนะ กวาดล้างอะไรพวกเนี้ยได้ ได้ค่อนข้างเยอะเนาะ โอ้โห ที่สำคัญนะครับ คือเงินครับ หมดไวมากครับ <chuckles> อันนี้คือหมดไวมาก เออ โอ้โห คือแบบต้องกวาดล้างไว้อะ เนี่ย กวาดล้างไว้เลยครับ ผมกดให้ดูเลย เพราะว่าใช้เยอะจริงครับ เวลาเราอัพพวกตาประทับพวกเนี้ย อัพตาประทับด้วย แล้วก็อัพอย่างอื่นด้วย อันนี้ผมใส่ไปก่อนนะ เพราะว่าเราต้องอัพไปก่อน ลงอะไรเนี่ย ลง damage คี เออ ช่างมันแล้วกัน แล้วผมก็เอาแล้ว แค่ แค่เนี้ย ก็เอาพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ไง หลักๆคือเอาตรงนี้ก่อน เพราะว่าจะไปฟาร์มมันก็แบบ โอ้โห ก็เกลือเหมือนกันนะ ที่ผมฟาร์มมาตั้งเยอะแล้วนะเนี่ย เห็นป่ะ มันก็มีแบบพลังตัวอื่นๆบ้าง นี่คือดีสุดแล้ว เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ไง อุราฮาร่านี่ผมก็ยังไม่ได้ไปหาเลย แต่ต้องไปหาของอุราฮาร่ามาใส่อีก มัน มันต้องฟาร์ม โห ฟาร์มเยอะอะ พลังงานไม่พอแน่นอนครับ อืม แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากได้ไปสุ่มฟรีเนี่ย ก็ ก็มาไต่หอแล้วกันเนาะ นะครับ ได้ไปสุ่มแบบเกือบร้อยใบนะ อย่าลืมมาไต่หอกันด้วยนะสำหรับตรงเนาะ ก็เอาที่เราไหวก่อนนะครับ เอาทีมเดียวอะนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปปั้นสองทีมสามทีมหรอก คือผมจะปั้นทีมสายต่อยมาอีกทีมใช่ไหม โอ้โห แต่จะขึ้นเวลเจ็ดสิบนี่คือแบบ มันแบบใช้ของเยอะมากนะ เออ ไหนว่าเราจะต้องมาหา หาตาประทับอีก เพราะว่าแต่ละตัวมันก็ใส่ไม่เหมือนกันนะครับ อ่ะ อย่างเช่นตัวเนี้ยของอิคาคุเนี่ยเห็นป่ะ มันเป็น damage สายทะลวงไง พองั้นอ่ะถ้าเราเปลี่ยนเป็นสายต่อยเนี่ย เราต้องหาตาประทับสายต่อยอีกนะ เออ นะครับ มัน มันก็เลยแบบว่าทำทีมกันไปก่อนนะครับ เพราะว่า เฮ้ย ผมก็เลยแบบ คือตอนแรกผมไม่รู้ไงว่าหอคอยเนี่ยมันสามารถใช้แบบทีมอื่นได้ด้วยนะครับ เออ ก็ ก็ตามนี้แหละเนาะ เราก็ใช้อุราฮาร่าในกับทุกทีมเลย หรือว่าเราก็ใช้ทีมหลักของเราเนี่ยไต่ไปให้สุด ให้ ให้มันแบบไปไกลๆก่อนนะครับ ถ้าไม่ไหวจริงๆค่อย ค่อยปั้นตัวเพิ่มนะ ไม่งั้นเราของไม่พอจริงๆนะ อืม อันนี้ก็คือแนะนำเลยนะ สำหรับคนที่แบบว่ากำลังจะเริ่มไต่หอคอยเนาะ ใช้ทีมหลักของตัวเองไปก่อนนะครับ ไม่ต้องไปปั้นทีมเสริมทีมอื่นๆนะครับ คือตรงนี้ผมเก็บครบหมดแล้วนะสำหรับกิจกรรมของโทชิโร่เนาะ ก็จะมีแค่ อันนี้ที่ยังไม่ครบนะครับ เดี๋ยวก็เล่นไปเรื่อยๆก่อน แล้วก็จะมีพวกฉายานะครับ ที่เราจะต้องทำตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ครบสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ว่ามันก็ไม่ครบอะ <chuckles> เออ ผมก็ไม่รู้จะทำมันทำไม มัน มันแล้วแต่คนเนาะว่าจะทำหรือเปล่านะครับ บางอันมันก็ยากไง ผมก็เลยไม่ ไม่ทำ ก็เลยไม่เอาก็ได้ฉายาซูชิโร่ เพราะว่าไอดีผมอะมันดองไว้ใช่ไหมล่ะ พอมันดองไว้เนี่ย แล้วมาเล่นเนี่ย มันเพิ่ง เพิ่งมีของมา เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยต้องมานั่งทำตรงพวกเนี้ย เห็นเปล่า เนี่ย มันอาจบางด่านมันอาจจะยากกว่า เพราะว่าบางคนเขาเวล โอ้โฮ เวลกันไปแบบ เวลไอดีเนี่ยไป หกสิบ กันแล้วเนาะ อืม ของผมเพิ่งอยู่แบบ ห้าสิบ อยู่เลยเนี่ย บางคนเขาเนาะ เห็นเปล่า ไป หกสิบ อยู่แล้ว นี่คนนี้ ห้าสิบสาม คนนี้ก็แบบตัวดีเหมือนกันนะ ผมเปลี่ยนตัว อันนี้มันเป็นอิคาคุ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นตัวอุราฮาร่าแล้วกัน พลังเขาเยอะกันมากนะ โอ้โฮ สี่หมื่น สามหมื่นแปด โอ้โฮ อย่างโหดเลย เออ เนี่ย ตัวผมแค่แบบเนี่ยเขาเวล เจ็ดสิบ แหละ ของผมก็ เจ็ดสิบ ใช่ไหม แต่ว่าการ์ดผมยังไม่ค่อยดีเท่าไร ตาประทับผมเนี่ย อันนี้คือมันก็มีอยู่บ้าง แต่ว่าอุราฮาร่าเนี่ยยังไม่ขึ้นเลย แล้วดูตัวผมดิ สองหมื่นสาม โอ้โฮ <chuckles> อย่างหยาบเลย มันต้องมีอาวุธประจำตัวด้วยนะ อุราฮาร่าผมมี แต่ว่า มันก็มีแค่ตัวเดียว ตัวอื่นไม่มีเลย มันลำบากอย่างนี้แหละนะครับ ก็พยายามไต่หอเนาะ อย่างน้อยก็ได้ใบหนึ่งอะ ไอ้เนี่ยผมแบบ เลือกผิดไง ตอนแรกผมไปเลือกอันนี้ไว้ เห็นเปล่า <chuckles> พอเลือกนี้ไว้อดเลยครับ เดี๋ยวผมต้องเอาของโทเซนเนาะ โทเซน แล้วก็เดี๋ยวดูก่อนว่าตัวอื่นจะเอาต่อ ก็นี่แหละครับ ไต่หอใบสุ่มเกือบร้อยใบก็เอาไปสุ่มกันได้เนาะ เออ ก็จะน่าจะได้ตัวที่เอามาใช้นะ ผมว่ามันก็ไม่น่ายากเนาะ อย่างน้อยๆแล้วก็ใช้ทีมหลักของเราไต่ได้นะ เพื่อนๆไต่กันไปถึงชั้นที่เท่าไหร่กันแล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ด่านหลังๆมันยากหรือมันง่ายไงเนาะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ